สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นกันแล้วยังคะ ไปแอบดูหมอกดีกว่าวันนี้มีหมอกนะ อ๋อ หมอกเราไม่มีนะคะ แต่ก็จะเห็นพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้ว ออกไปข้างนอกกันค่ะ อากาศเย็นพอตัวเลยค่ะ ได้กาแฟสักแก้วกับอากาศแบบนี้ มันจะดีมาก ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ออกมานั่งอยู่หน้าบ้านกับพระอาทิตย์ที่ขึ้นสูงแล้ว เริ่ม ลมก็เริ่มจะหายไป เริ่มจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี อาหารเช้ากะหล่ำปีผัดน้ำปลา มีข้าวต้มนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ไข่2ใบ น่ากินมากค่ะ โดยเฉพาะกะหล่ำปีผัดน้ำปลา เรามาชิมกันค่ะว่ารสชาติ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาที่ภูทับเบิกมันจะอร่อยเหมือนกรุงเทพหรือเปล่าค่ะ อร่อยมากค่ะข้าวต้ม แล้วก็ผัดกะหล่ำปี กะหล่ำปีสดมาก แบบว่า แล้วก็กรอบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ หมอกก็จะ เยอะขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็เห็นหมอกเป็นควันปลิวขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเช้าที่เราเห็น บรรยากาศ ข้างล่างนะคะ ที่จะเป็นบ้านเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เป็นหมอกขาวไปหมดแล้วนะคะ มองอะไรไม่เห็นแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณกวางหลังจากที่นอนที่นี่คืนหนึ่งบรรยากาศอาหารห้องพัก
สดชื่นตอนนี้แหละค่ะ ตอนที่หมอกปลิวมาเตะโดนหน้าชนหน้าเย็นฉ่ำเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อาหารก็อร่อยนะคะที่นี่ถือว่าวิวดีบรรยากาศดี แล้วก็ เสียงสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยค่ะ กลางคืนก็นอนหลับสบาย แต่ถ้าใครขึ้นมาที่นี่จะค่อนข้างอยู่บนภูเขาแล้วก็ลึกนิดนึง ใครที่แบบว่าชอบ กินขนมหรืออะไรเงี้ย ก็ ควรซื้อจากข้างล่างขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็เอามาตัดเตรียมทำอะไรกินช่วงเย็น บรรยากาศจะดีมากช่วงประมาณ6 โมงทุ่มอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเย็นลมพัดเย็นมาก ไร่ภูผาวิว ถือว่าสมชื่อค่ะ วิวดีมาก ขณะตอนนี้9 โมงกว่าหมอกยังปลิวมาชนหน้าอยู่เลยค่ะ ทางนู้นก็สวยนะ เป็นบ้านหลังเล็กๆ อยู่บนภูเขา ตรงนี้นะคะ ไร่ภูผาวิวก็จะมีแบบเต็นท์ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นด้านนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นรีสอร์ทชื่ออะไร แต่ก็ สวยเหมือนกันนะคะ สวยไม่แพ้กัน แต่เขาจะเห็นวิวทางด้านนู้น ซึ่งมันจะติดเขา แต่ของเราจะเห็นวิวทางด้านนี้ก็จะเห็นหมอกเห็นอะไรที่ชัดกว่าสวยกว่านะคะ โอ้ มันคือหมอกมืดไปหมดเลยค่ะ มองไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ ดูสิดิน ก่อนหน้านี้ตอนที่เรามาเมื่อวานตอนเย็นด้านนู้นจะเป็น สวนเป็นไร่กระหล่ำเป็นขั้นบันไดนะคะกระหล่ำขั้นบันไดบางที่ก็เก็บเกี่ยวแล้วบางที่ก็ยังไม่เก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็จะมี รีสอร์ทขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้หมอกหนามากมองไม่เห็นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูไร่กระหล่ำปีไปเก็บสตรอเบอรี่ไปถ่ายรูปบนผาหัวสิงกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ไร่สตรอเบอรี่ แต่ด้านข้างก็จะมีไร่กระหล่ำด้วยนะคะ ไร่สตรอเบอรี่เขาบอกว่าวันนี้ลูกมีไม่ค่อยเยอะมาก แต่ถ้าเราจะเก็บกินก็คือเก็บได้นะคะ ค่าเข้าก็ไม่แพงค่ะ คนละแค่20 บาท ถ้าเก็บกินได้ แล้วก็ถ้าจะเก็บกลับบ้านก็ออกมาชั่งขีดละ50 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มีเยอะแค่ไหน หมอกเราหายไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือความเป็นแดดที่ร้อนมากค่ะ เราเดินไปทางนี้ดีกว่า นี่มันกำลังเป็นฟักหัวนะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นหัวขึ้นมา
ไหน
ตรงกลางไส้มันขึ้นมา ค่ะ สตรอเบอรี่มันไม่ค่อยมีลูก เราก็อุตส่าห์ไปเฟ้นหามาได้ตั้ง1ลูก ซึ่งยังแดงไม่เต็มที่เท่าไหร่
ชิมสิคะ
อู้กินไม่เป็นนะ <laughs> ทำไง
<laughs> ภารกิจ พิชิตสตรอเบอรี่5ลูกค่ะ
ได้กี่ลูกแล้ว
2ลูก
3แล้วนี่ไง นี่อีกลูกนึง ที่นี่นะคะก็จะเป็นสตรอเบอรี่1,080เขาเรียกว่าเป็น1,080นะคะ ลูกมันก็คงน่าจะไม่ใหญ่มากอะค่ะ แต่ว่ามันมีลูกน้อย มันเป็นต้นกำลังงามเลย น่าอีกสักพักน่าจะออกเยอะอะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้มาแค่2 ลูก ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาข้างล่าง ซึ่งพอมองขึ้นไป เมื่อคืนเราก็จะอยู่บนนู่นนะคะ ที่ มองเห็นที่พักไกลๆตรงนี้ อยู่บนยอดเขานะคะ แล้วก็ลงทางลงมาเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาข้างล่าง เดี๋ยวเราก็ออกไปเที่ยวข้างนอกกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นไปบนยอดภูทับเบิก ซึ่งตรงนี้เห็นเป็นกิ่งก้านจะเป็นกิ่งของพญาเสือโคร่งที่กำลังเริ่มออกดอกนะคะ ถ้าหลังจากนี้ประมาณ เดือน2อาทิตย์3อาทิตย์น่าจะเต็มต้นเลย อันนี้ก็จะเป็น พญาเสือโคร่งที่เราตามหานะคะ ต้นนี้จะเป็นต้นเดียวที่เป็นพ็อปในการถ่ายรูปของทุกๆคนที่มาที่นี่ แต่ว่าดูใกล้ๆมันคือความสวยงามที่สวยงามมากๆค่ะ บริเวณรอบๆก็จะเป็นจุดกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีคนพักอยู่รอบๆเยอะอยู่ แล้วก็ ข้างบนเริ่มแดดร้อนนะคะ หมอกเริ่มจางแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นต่อ แล้วนี่เราก็อยู่ที่ผาหัวสิงนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูวิวข้างบนกัน ทางไปนะคะ รถก็จะไปไม่ได้เราจะต้องเดินไป เดินไปไม่เท่าไหร่นะคะ แต่เวลาที่เราเดินกลับมา เราจะมีเสียงหูดหอบหืดหอบหืดหอบ เราก็ขึ้นมาถึงบนผาหัวสิงแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้มองเห็นวิวทิวทัศน์ไปทั่วเลยนะคะ ก็มีหมอกเต็ม แต่ตอนนี้หมอกเริ่มจางลงแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็ชมวิวกันตรงนี้ ก็จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ของเขาแถบนี้ค่ะ มันยังสมบูรณ์อยู่มากๆเลย มันเขียวชอุ่มมากเลย แล้วก็จะมีหมอกลอย ตอนนี้หมอกมันเริ่มจางแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่มันยังมีความชื้นๆอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ไร่พอเพียงนะคะ เป็นไร่ดอกมากาเร็ตให้กับถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ไปดูกันค่ะว่ามันสวยงามแค่ไหน นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในทุ่งดอกไม้แล้ว มันจะมีดอกไม้สองแบบนะคะ ในทุ่งเนี้ย ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าดอกมาการเร็ตมันก็จะมีกลิ่นหอมหอมหอมแปลกๆอะค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนู้นค่ะ เป็นแบบดอกสีม่วงๆ เป็นเม็ดกลมๆอะค่ะ อันนี้ไม่รู้เรียกดอกอะไร แต่ว่ากลิ่นจะฉุนๆนิดนึงค่ะ บางคนอาจจะบอกว่าเหม็นก็ได้นะ แต่บางคนอาจจะบอกว่าหอม ก็จะมีดงดอกไม้ให้ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายออกมาแล้วสวยมาก
ลองเดินไป
เพราะดอกไม้มันสมบูรณ์มาก แต่ละต้นมันเป็นช่อ แล้วก็เป็นดอกเป็นชั้นสวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นร้านขายของฝากแม่วงเดือนนะคะ จะอยู่ตรงทางขึ้นภูทับเบิกอะค่ะ ก็จะมีร้านข้าวด้วยนะคะ มีขนมจีน มีของฝากเท่าที่ชิมมาอร่อยมากค่ะ แล้วเราก็จะได้มะขาม กลับไปฝากผู้คนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็กำลังจะกลับนะคะ ก็จะมาขึ้นรถทัวร์ที่ท่ารถนี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็ได้พี่โอนะคะ เป็นคนนำทางเราเที่ยว อันนี้ให้พี่โอฝากเพจนะคะ
เพจชื่อโอนะครับ โอ รถเหมาเที่ยวภูทับเบิก เบอร์โทรก็
ค่ะ
0895631697 นะครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับ
ก็ ตอนนี้ติดต่อพี่เขาได้ตลอดเวลานะคะ ใครจะมาเที่ยว นะคะ พี่เขามารับ แล้วก็มาส่งขึ้นรถถึงที่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในตลาดหล่มสักนะคะ นี่ก็จะเป็นวงเวียน เราเห็นป้ายมีถนนคนเดินนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามีวันไหนอะค่ะ พอดีว่าเราก็มาจองตั๋วรถนะคะ แต่ว่าได้รถเที่ยว 5:30 ก็เลยต้องเดินเที่ยวเล่นอยู่ในตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูในนู้นกันดีกว่าว่าถนนคนเดินมีอะไรบ้าง เราก็เดินมาถึงสะพานเทศบาลหล่มสักค่ะ เรากำลังจะไปที่พิพิธภัณฑ์หล่มสักนะคะ
นี่นะคะพิพิธภัณฑ์เดินไปนี่
ไปดูว่า เมืองหล่มสัก เขามีของอะไรบ้างนะคะ ที่แบบว่าเป็นของเก่าแก่ให้เราดูอยู่ในพิพิธภัณฑ์ค่ะ ตามมาเลยค่ะ หล่มสัก เป็นตลาดเหลา เราก็มาถึงนะคะพิพิธภัณฑ์ แต่ว่า เข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาปิด ถามเขาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะเปิดเฉพาะวันเสาร์นะคะ ใครจะมา ที่ตลาดแล้วก็จะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็มาวันเสาร์นะคะ วันอื่นก็ปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดริมน้ำกันต่อค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ตลาดริมน้ำนะคะ ที่เราว่าจะไป มองไปไกลๆจะอยู่ตรงนู้นเป็นตลาดริมน้ำป่าสักค่ะ แต่ว่าน่าจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ <laughs> ก็เป็นทริป เที่ยวเขาค้อ ภูทับเบิก แล้วก็มาต่อด้วยเพชรบูรณ์นะคะ ในตัวเมือง ระหว่างรอรถ ก็จบทริปค่ะ แล้วก็ไปเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย